อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย ประวัติของอุทยานปราสาทหินพิมาย อุทยานปราสาทหินพิมายเป็นปราสาทหินทรงขอมโบราณแบบบาปวน ตั้งอยู่ในอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ประกอบด้วยปราสาทหินในสมัยอาณาจักรขแมร์ที่ใหญ่โตและงดงาม สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 ราวพุทธศตวรรษที่ 16 เพื่อใช้เป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ และเปลี่ยนเป็นพุทธศาสนิกายมหายาน โบราณวัตถุ โบราณวัตถุ โบราณวัตถุสถานในบริเวณเมืองพิมายได้แก่ ปางประธาน ปางพรหมหัตถ์ ปางหินแดง หอพรหม บริเวณลานชั้นในองค์ปรางค์ บรรณาลัยภายในบริเวณศาสนสถาน กำแพงและประตูชั้นนอกของปราสาท ธรรมศาลา เมรุพรหมหัตถ์ กำแพงและประตูเมือง ท่านางสระผม และพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง